เจี๊ยบก็จะทำใหญ่นิดนึงแล้วกันประมาณนิ้วครึ่งนะคะ จุดที่ตรงเป็นตาเนี่ยก็เป็นจุดที่ออกรากได้ดีจุดหนึ่งนะคะ สามารถที่จะค่อมตาไปเลยก็ได้นะคะ มัดเลยครับ สวัสดีค่ะ เกษตรกลางแปลงนะคะ วันนี้เราจะมาเสนอวิธีการตอนกิ่ง เดี๋ยวต้องเท้าความก่อนนะคะ ว่าทำไมวันนี้เจี๊ยบถึงต้องมาตอนกิ่งมะนาวของตัวเองนะคะ เราเพิ่งจะตัดสินใจซื้อรถตัดหญ้ามาเมื่อไม่นานมานี้นะคะ แล้วพอหญ้าไม่รกแล้วเนี่ย นะคะ เราก็จะต้องเข้าไปทำอะไรกับมันได้แล้วเนาะแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยที่มันไม่มีคนเข้าไปเก็บมะนาวเนี่ยนะคะ เจี๊ยบก็เลยเอามะนาวเท่าที่เก็บได้นะคะไปทำบุญเขาก็บอกโอ้โหมะนาวใครอ่ะมันช่างแบบลูกใหญ่มากแล้วก็รสชาติดีมะนาวไม่เปรี้ยวจัดนะคะรสชาติกลมกล่อมคนที่สถานที่ที่ไปทำบุญนั้นนะคะ โทรศัพท์มาบอกว่าอยากจะขอพันธุ์มะนาวซึ่งอาจจะมีปะปนกันหลายๆพันธุ์ก็คืออาจจะมีแป้นลำไพบ้างแป้นพิจิตรแล้วก็มีตาฮิติสลับสับเปลี่ยนซึ่งไม่รู้ต้นไหนเป็นต้นไหนแล้วตอนนี้นะคะเขากินของที่อื่นแล้วมันไม่อร่อยเหมือนของเราอ่ะเขาบอกของเรามันจะต้องเป็นพันธุ์ที่มันแบบแตกแขนงออกมาแน่ๆซึ่งบอกให้เขาไปซื้อที่อื่นเขาก็ไม่เอานานก็ไม่เป็นไรขออยากจะ กินมะนาวของเราเพราะฉะนั้นขอพันธุ์เราสัก20ต้นวันนี้เจี๊ยบก็เลย นะคะขัดไม่ได้นะคะเพราะว่าเป็นกัลยาณมิตรด้วยกันก็เลยต้องมาทำ จัดการตอนให้เขานะคะ อันนี้กาบมะพร้าวซึ่งเราใส่ถุงมัดเรียบร้อยแล้วกาบมะพร้าวเนี่ยค่ะที่เป็นฝอยๆเนี่ยนะคะไปแช่น้ำไว้ 1-2 คืนนะคะจริงๆเขาให้แช่นานกว่านั้นด้วยแต่ว่าคิดว่าน่าจะเพียงพอก็เลยเอาออกมาแล้วก็ไปผึ่งแดดนะคะตอนนี้ ก็เป็นกาบมะพร้าวแห้งๆแต่ว่าเปลี่ยนสีออกจะดำคล้ำนิดนึงนะคะแบบนี้ จะทำให้การงอกของรากเนี่ยงอกได้เร็วขึ้นนะคะ ซึ่งในนี้ตอนที่เราไปตากแดดเนี่ยเราก็ พ่น HB ลงไปด้วยแทนน้ำยาเร่งรากนะคะซึ่งได้ผลที่ดีมากๆนะคะก็จะมีมีดนะคะมีดคมๆนะมีดทำครัวทั่วไปนะคะกรรไกรตัดกิ่งนะคะกรรไกรตัดกิ่งนี้เป็นผู้ช่วยเสริมนะคะเพราะว่าอาจจะมีกิ่งที่เป็นหนามเราจะได้ตัดออกได้นะคะถุงมือนะคะเพื่อป้องกันมือของเรานะคะไม่ให้โดนหนามนะคะแล้วก็มีอันนี้ที่รับมีดนะคะเผื่อว่าทำไปแล้วมีดไม่คม แล้วก็อันนี้นะคะ เลื่อยตัดกิ่งนะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปตอนกิ่งกันไปค่ะ ผู้ช่วย ก็จะเห็นได้ว่ามะนาวของเจี๊ยบเนี่ยนะคะเป็นมะนาวที่ปลูกในวงเนาะ ตอนตัดสินใจปลูกตอนแรกเนี่ยก็คือต้องการทำมะนาวนอกฤดูกาลเพราะว่ามะนาวนอกฤดูเนี่ยก็จะได้ราคามากกว่าแต่ว่าพอปลูกไปจริงๆแล้วเนี่ยข้อจำกัดของการปลูกวงเนี่ยโอ้โหเราเจอเยอะมากเลยเนื่องจากว่า พอปลูกวงไปแล้วนะคะเราลองก้นวงด้วยภาชนะนะคะมันก็จะทำให้รากเนี่ยอยู่ภายในวงนะคะพอรากอยู่ภายในวงแล้วเนี่ยต้นมะนาวเขามีการเจริญเติบโตตลอดเวลา นะคะพอถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ย รากจะเต็มวงนะคะพอรากเต็มวงรากออกไปไม่ได้เราก็คือต้องเปลี่ยนต้นอันนี้ก็คือข้อเสียไม่สามารถปลูกได้ยาวนานนะคะอาจจะได้สักประมาณ 7-8 ปีนี่ก็คือเต็มที่แล้วนะคะแต่มะนาวเจี๊ยบนี่5 ปี 5-6 ปีแล้วนะคะ ก็ยังสามารถเป็นต้นแบบคือยังสามารถให้ผลผลิตได้เยอะๆอยู่พอเจี๊ยบมารู้แบบนี้เนี่ยเจี๊ยบเลยเอาตูดวงอะค่ะนะคะออกเลยค่ะก็คือโอ้โหทำกันแบบทั้งสวนนี่ใช้เวลาหลายวันมากจริงๆแล้วก็คนหลายคนด้วยพอเอาวงออกปุ๊บประมาณ 5-6 เดือนนะคะเขาแบบขยายเต็มที่แล้วก็ออกหากินได้ลดทั้งปริมาณน้ำที่ให้นะคะลดทั้งปริมาณปุ๋ยนะคะเพราะว่าพอเราตัดหญ้าใช่ไหมคะหญ้าเนี่ยก็คือปุ๋ยอย่างหนึ่งนะคะ เศษมะนาวเศษอะไรต่างๆที่ร่วงหล่นลงมาก็เป็นปุ๋ยให้มะนาวด้วยอีกทางหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นการปลูกแบบ ไม่มีวงเนี่ยจะถือว่าน่าจะได้ผลผลิตที่ยาวนานแล้วก็ดีกว่าซึ่งเดี๋ยวนี้การทำมะนาวนอกฤดูกาลเนี่ยถ้าเราสามารถ จำกัดเรื่องของน้ำในการรดได้เนี่ยมันก็สามารถทำได้เหมือนกันแต่ว่าเราจะได้ต้นแม่ที่ให้ผลผลิตได้ยาวนานกว่า เอาละค่ะคุณคะเวลาเราจะเลือกกิ่งมะนาวในการตอนนะคะกิ่งนี้เนี่ยเป็นกิ่งที่เจี๊ยบได้ตอนเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะก็เราก็จะเลือกกิ่งที่มันไม่แก่และไม่อ่อนจนเกินไปกิ่งนั้นมันเป็นกิ่งที่ไม่ค่อยมีประโยชน์กับต้นนะคะแล้วก็สังเกตว่าจริงๆเราชอบกิ่งที่เป็นกิ่งกระโดงเนาะแต่ว่าต้นนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นฤดูกาลในการติดลูกติดผลผลิตอะค่ะก็เลยจะหากิ่งสวยๆยากนิดนึงแต่ว่าเรามีภารกิจที่คุณป้านะคะต้องการที่จะได้พันธุ์ในเร็ววันเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องมาในสภาวะที่ต้นยังไม่ได้พร้อมหรือว่ายังไม่เหมาะในการตอนเท่าไหร่นักแต่พยายามที่จะหากิ่งที่มันเป็นกิ่งตั้งอะค่ะ ถ้าเป็นอย่างกิ่งเนี้ยก็ถือว่าใช้ได้เลยเนาะแต่ว่าคนซื้อพันธุ์จากเจี๊ยบไปคงจะดีใจมากเพราะว่ามีลูกอยู่ประมาณ12ลูกได้ นะคะไปถึงลงปลูกปุ๊บได้กินเลยนะคะเพราะว่าดกมากจริงๆอย่างทั้งดอกไม้นะคะลูกเล็กนะคะลูกแบบใหญ่ขึ้นมานิดนึงแล้วก็ไซส์ที่กำลังเก็บพูดง่ายๆว่ามะนาวเจี๊ยบเนี่ยเก็บได้เกือบตลอดทั้งปีนะคะคุณป้าเพ็ญศรีที่สั่ง กิ่งของเจี๊ยบเนี่ยจึงได้ติดใจมะนาวเจี๊ยบมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะเดี๋ยวเราเลือกกิ่งกันนิดนึงอะลองเดินดูซิว่ามีกิ่งไหนที่ วันนี้มีผู้ช่วยมาทำงานพิเศษด้วยนะคะเพราะว่าต้องหาเงินไปเติมเกมนะคะ
เผาไปเรื่อย
ไม่ได้เผามันเรื่องจริงเปล่า กิ่งกระโดงแบบนี้เนี่ยเขาจะไม่มีลูกนะคะเหมาะสำหรับการไปเป็นแม่พันธุ์ที่ดีนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเขาไปเนี่ยเขาก็จะมีแตกแตกแตกออกมาแล้วก็เป็นกิ่งนอนออกมาตัวเขาก็จะเป็นลำต้นที่ค่อนข้างจะตรงนะคะจะไม่แบะ เนาะอันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มตอนกันวิธีการตอนนะคะง่ายๆเลยมีดคมๆนะคะเรากะเลยว่าเราเอาไซส์ประมาณขนาดไหนแล้วก็ เคลียร์ใบออกนะคะ เคลียร์ใบออกจากตรงบริเวณที่เราจะตอนนะคะ แล้วเราก็บั้งไปเลยค่ะ จะหลดมีดลงไปนะคะให้ถึงเนื้อไม้ ให้ถึงเนื้อกิ่งนะคะ แล้วก็วาดให้เป็นวงกลมแบบนี้ นะคะใช่รอบๆแค่กดลงไปอะค่ะ นะคะรอบๆแค่นี้นะแล้วก็ อีกด้านหนึ่งเราก็ทำเหมือนกัน นะคะก็กะว่าให้มันประมาณสักจริงๆมันก็ไม่ต้องสูงมากนะคะแต่ว่าเราต้องการสเปซในการออกรากเยอะๆเพื่อที่ ต้นจะได้มีรากไปเยอะๆอะนะคะ เจี๊ยบก็จะทำใหญ่นิดนึงแล้วกันประมาณนิ้วครึ่งนะคะ แล้วก็กรีดตรงกลางค่ะ แล้วเราก็ปอกเปลือกค่ะ สามารถใช้มือช่วยได้นะคะ เราก็ปอกเปลือกเลย อาจจะลูดขึ้นมาจากข้างล่างก็ได้นะคะ ก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ อีกด้านหนึ่งเราก็ทำเหมือนกัน คนที่เขาเชี่ยวชาญชำนาญเนี่ยหรือว่าเป็นมืออาชีพกว่าเจี๊ยบเนี่ย วันหนึ่งเนี่ยเขาสามารถทำได้เป็นร้อยๆกิ่งเลยนะคะ ซึ่งจะเร็วมากแบบดูไม่ทันนะคะเคยไปนั่งดูคนที่เขาทำโอ้โหแบบเร็วจริงๆนะคะแล้วก็ประสิทธิภาพในการงอกนี่ก็แจ๋วเลยนะคะ ถึงตรงนี้แล้วเนี่ยนะคะ เราก็ปอกเรียบร้อยแล้วเนาะสะอาดสะอ้านอาจจะขูดขูดอะไรนิดนึงนะคะเพื่อให้เขาสะอาดนิดนึงนะคะ บอกก่อนว่ามีดที่เรามาทำเนี่ยต้องเป็นมีดสะอาดนะคะอย่าเป็นสนิมเป็นอะไรพวกนี้เพราะว่าเนี่ยมันหมายถึงการที่เราเหมือนผ่าตัดต้นไม้อะค่ะนะคะเราถึงเนื้อของเขาเพราะฉะนั้นมันการติดเชื้อติดอะไรมันก็มีไปได้แล้วก็คนที่ได้กิ่งของเราไปเนี่ยเอาไปเลี้ยงแล้วบางทีโรคมันฝังอยู่ในกิ่งนะคะโอเคเรียบร้อยตรงนี้ เราก็จะเอาผู้ช่วย <laughs> นี่นะคะ เราก็ เอา HB นะคะ ฉีดพ่นลงไปแค่นี้นะคะ แล้วเราก็ผ่าเลยค่ะ ผ่าให้ลึกลงไปจะได้ตัด เจ้า กาบมะพร้าวให้มันขาดออกจากกันไปเลยแบบนี้นะ ให้ลึกลงไปอีกนิดนึงเสร็จปุ๊บ ก็แหวะมันออกนะคะ ให้มันเป็นร่องแบบนี้นะคะ ใจถือครับผู้ช่วยถือมีดต้องระวังนะครับเพราะมันคม เสร็จแล้วเราก็ประกบโดยการ นะคะคว่ำมันลงเพราะว่าเผื่อว่าฝนตกมานะคะน้ำมันจะได้ไม่เข้าไปขังอยู่ในนั้นนะคะ แล้วก็ทีนี้แหละ ผู้ช่วยครับมาช่วยมัดหน่อยเร็วเพราะว่าหมอม้าใส่ถุงมืออยู่มาทางนี้ครับ มาจับให้หนูมัดปึ๊บ ใช้พลังของคนรุ่นใหม่นิดนึง โอ้โห คนรุ่นใหม่พลัง แรงมากได้ยังครับ มัดให้แน่นนะคะ
อีกสัก
อีกสักกรึม โอเค ยังไม่ค่อยแน่นเลยยังดูไม่ค่อยแน่นนะแต่เดี๋ยวอันนี้เราจะมานัดใหม่จริงๆเราต้องมัดให้แน่นนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่า พอเราทำไว้เสร็จแล้วเนี่ยถ้าเรามัดไม่แน่นมันอาจจะเลื่อนหลุดลงไปได้ตามแรงลมแรงฝนนะคะอันนี้ยังถือว่าใช้ไม่ได้นะเดี๋ยวเราไปกิ่งอื่นกันก่อน
แก้ แก้ก่อนต้องแก้ก่อน
วันนี้เรามีภารกิจทำ50กิ่งนะคะไป
ตาย
เราต้องการกิ่งกระโดงใจมองดูซิว่าตรงนั้นตรงไหนมีกิ่งกระโดงบ้าง นี่ไงนี่ไง นี่ตรงนี้เลยนี่อุ้ยใจระวังมีด นี่กระโดงงดงามของเรานะคะ เอากรรไกรตัดกิ่งมาแล้ว ได้ครับ คือเนี่ย เราเห็นละกิ่งนั้นเป็นกิ่งที่เราหมายตาแต่ว่า หนามมันเยอะนะคะเราก็ต้องใช้กรรไกรตัดกิ่งนะคะ แงบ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 มันสักนิดนึง ความแน่นสูงมากโอเค ก็พันไว้เพราะเชือกเรายาวไปนิดนึงประมาณ 15-20 วันนะคะจริงๆแล้วอาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้ 7-8 วันเราก็เริ่มมาดูได้แล้วว่ามีอะไรขาวๆโผล่มาไหมนะคะ นี่ใครแอบมาตอนมะนาวของเราเนี่ยแล้วก็ดูสีรากเพียบเลยแล้วไม่ตัดไปเห็นไหม เนี่ยดูสิ แล้วมีแบบใส่สายแบบอะไรนะเคเบิลไทด้วยไหนใจมาให้มาดูเนี่ยนี่อันนี้เนี่ยเราสามารถตัดเขาไปได้แล้วนะลูก
เจ้าของกิ่งนี่แบบกิ่งข้าหายไปไหน
กิ่งค่าหายไปไหนเห็นไหม
น่าจะกีกี้
อ่ะ เนี่ยนะคะคือแบบว่า คนตอนเนี่ยก็คงจะแบบว่า <laughs> คือ ตอนเอาไว้แล้วก็ลืมออกทริปไปนะคะน่าจะเป็นพวกเซลล์ของ HB เราเนี่ยนะคะมดเต็มเลยเห็นไหมแต่รากเพียบเลยดูสิคะเจ้าต้นนี้นี่ต้องเอาไปตากแดดไว้เพราะไม่ให้มดมันนั่นน่ะนะคะคือขออนุญาตตัดเลยเนาะ เรามาดูดิว่าที่มีคนมาแอบตอนเอาไว้ <laughs> นะคะแล้วก็ลืมนะคะจนกระทั่งถุงเนี่ยเปื่อยได้เลยเนี่ยอันนี้ใส่ดินอัดเข้าไปได้เลย ใช่ถูกต้องค่ะเนาะอันนี้เราก็เดี๋ยวเราเอาไปลงปลูกได้เลยนะคะวางไว้ก่อน ถือว่าสมบูรณ์นะคะแต่ว่ารากมันเริ่มเหี่ยวแล้วเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะกู้ไหวไหมแต่ว่าดูกิ่งข้างบนก็ยังสดชื่นอยู่แสดงว่าปลูกได้ค่ะอันนี้เอาไปปลูกได้เลยนะคะน้องออยจัดการทีนะ เอามะนาวไปกินที่บ้านเอาลูกแก่ๆสวยๆคือต้องบอกว่าสายพันธุ์แป้นพิจิตรเนี่ยนะคะจะเป็นสายพันธุ์ที่เปลือกหนานะคะแล้วก็เนื้อจะหยาบนะคะผิวของมะนาวเนี่ยจะไม่ละเอียดเนาะปกติต้องเปลือกหนาแต่ว่าพอมาปลูกของเราแล้วเนี่ยเป็นแนวอินทรีย์เนี่ยนะคะต้องบอกว่าเปลือกบางมากอันนี้เดี๋ยวแบบ เนื่องจากว่าเก็บไปเยอะแล้วนะคะ ให้ดูนะว่าเปลือกเขาไม่หนาเลยซึ่งปกติมะนาวแป้นพิจิตรเปลือกหนามากนะคะ นะคะแล้วก็น้ำแบบคือเยอะมากนะคะ โอ้ต้นนี้รกมากเลย นี่อันนี้ตอนได้สวยมากเลยนะเนี่ย สำหรับใครๆนะคะที่มีต้นมะนาวอยู่แล้วก็อยากจะมีรายได้พิเศษนะคะกิ่งหนึ่งเนี่ยอย่างกิ่งเนี้ย ตัดออกมาแล้วถ้าส่งออนไลน์เลยแบบส่งไปรษณีย์ไปเลยเนี่ยกิ่งหนึ่งก็อยู่ที่ 25-35 บาทนะคะถ้าตัดออกมาชำเรียบร้อยนะคะมันก็จะไม่ค่อยสะดวกในการส่งนิดนึงก็จะอยู่ที่ราวๆ 50-75 บาทแล้วแต่พื้นที่นะคะในการขายซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นรายได้ที่ดีสำหรับคนปลูกมะนาวนะคะไม่จำเป็นต้องมี400-500 ต้นเหมือนเจี๊ยบเนี่ยก็สามารถทำได้มีต้น2ต้นก็ตอนขายแถวๆบ้านได้เป็นอีกรายได้หนึ่งที่น่าสนใจทำง่ายๆไม่ยากแล้วก็ สามารถสร้างรายได้เป็นความภาคภูมิใจของเราด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนสำหรับการตอนมะนาวนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องไปตอนต่อให้มันเรียบร้อยสำหรับออเดอร์ที่ได้รับมาวันหลังค่อยมาดูกันใหม่ว่าเจี๊ยบจะพาไปดูอะไรอีกในสวนของเจี๊ยบนะคะเพราะช่วงนี้โควิดไปไหนไม่ได้ก็ต้องทำงานอยู่แถวๆนี้แหละนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายด้วยสิครับสวัสดีครับ ทั้งดอกใหม่นะคะลูกเล็กนะคะลูกแบบใหญ่ขึ้นมานิดนึงแล้วก็ไซส์ที่กำลังเก็บพูดง่ายๆว่ามะนาวเจี๊ยบเนี่ยเก็บได้เกือบตลอดทั้งปีนะคะคุณป้า เพ็ญศรีที่สั่ง กิ่งของเจี๊ยบเนี่ยจึงได้ติดใจมะนาวเจี๊ยบมากๆ